สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาทุกๆคนมา เบิ่งเขานะครับ เขานี่เป็นเขา ใหญ่นะครับ เขากอคอเขาเหนียวนะครับอันนี้เป็นของพี่ชายผมนะครับ เบอร์ใส่ของผมเพิ่นหว่านเอานะครับ นี่ครับเครื่องนี่ไปนี่ไปโน่นครับโน่นยาวไปพุ่น นะครับ แต่ผมกับ ของผมนั่นปีนี้ผมปักดำเอาครับ อันนี้เพิ่นว่านเอานะครับ แต่ถือว่า งามอยู่นะครับพอใส่ได้ แต่ว่ามันเหลืองนะครับพอใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ย คันเขาพอได้เหลืองแบบนี้ครับ มีวิธีแก้เด้อพี่น้องนี่ข้าวเหลือง วิธีแก้ มีน้ำแบบนี้ ให้พี่น้องเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ด้วยครับ รับรอง เขียวนะครับภายใน หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์เห็นผลนะพี่น้องครับอย่าใส่หลายด้วยครับ นี่ครับใส่ ผมจะแนะนำนะครับใส่แรกๆนี่ใส่หมองมันเหลืองนี่ครับ หมองใจที่มันเขียวหว่านเอานะครับเมื่อวานเอาก็ใส่ บางๆนะครับหมองไหนที่มันเขียวอยู่แล้วใส่บางๆนะครับ อย่างหมองไหนที่มันเหลืองนี่ใส่นะครับ หว่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับพี่น้องมาเบิ่งรับรองเขียว แตกกอดีนะครับนี่ครับเดี๋ยวเพิ่นหว่านเอานะครับ ขนาดนี้นะครับพ่อใส่ปุ๋ยเลยแล้วนะครับตามจริงกับพ่อใส่ปุ๋ยมาโดนเลยครับนี่ เพิ่นบ่ใส่นะครับ ขันใส่ไว้นะครับเขาประมาณขนาดนี้นะครับ เขาใส่ไว้เขาจะแตกกอไว้นะครับนี่ครับ เขาก็ไล่เบิง นับตั้งแต่มือเขาหว่านพี่น้องไอ้เขาตกกายละเขาหว่านได้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนใส่ปุ๋ยเลยครับหว่าน รอให้มันขึ้นให้มันติดให้มันแตกกอนะครับ เขาปล่อยไว้โดนไว้นานนะครับ เขาเขาก็จะ ใหญ่ ซ่านะครับถ้าได้สองเดือนมันก็จะเริ่มบังนะครับ เขาก็อาจจะบ่แตกกอ บ่ทันนะครับ กัดกามันเริ่มบังนะครับ เราต้องใส่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับในหนึ่งเดือนของหว่านปุ๋ยใส่นะครับใส่อีก ผ่านผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเขาก็จังใส่อีก นะครับใส่เพิ่ม ตัวที่มันบ่เขียวนะครับ ไม่ว่าใส่ได้สองสามอาทิตย์มันบ่เขียวมาใส่อีกว่าบ่ได้เลยครับ เดี๋ยวปุ๋ยจะขึ้นกินใบมันครับเราต้องใส่ห่างๆครับ หนึ่งเดือนนะครับ แล้วมาใส่ซ้ำอีกนะครับอีกหนึ่งเดือน นี่ครับ ใส่หน่อยครับ มีน้ำแบบนี้ เราใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับมันก็จะกระจายไปน้ำน้ำนะครับ แต่ว่าอย่าใส่หลายนะครับใส่หลายนี่มันจะขึ้นกินใบนะครับยูเรีย มันเข้มนะครับ งามไวแต่ว่าก็ขึ้นกินใบไวเหมือนกันนะครับ ประสบการณ์ของผมเคยใส่ครับใส่หลายนะครับ มันเขียวงามเลยครับแต่ว่าผลสุดท้ายนะครับมันจะขึ้นกินใบด้วยครับ เห็นใบ เป็นจุดเป็นด่างนะครับ ใบเป็นจุดเป็นด่าง ใบใหม่นะครับบอกง่ายครับใบ ปุ๋ยขึ้นกิน คือใบไม้ครับ นี่ครับ เส้นหน่อยครับดีที่สุดนี่ครับมองได้ที่ มันต้องบางสิ พี่น้องก็ใส่นะครับ ใส่บางๆเดี๋ยว จะขึ้นของมันเองครับมันต้องใส่หลายใส่หลายก็เปลืองปุ๋ยซื้อพี่น้องเลยเปลือง เงินเขาซื้อนี่แหละครับปัญหา นี่ครับ ยิ่งใส่หลายมันก็ยิ่งงามแต่ว่าขันเขาใส่เรื่อยๆนะครับใส่หน่อยๆ หยอดใส่เท่าหน่อยครับมันก็จะงามเรื่อยๆนะครับ คือว่าได้กินโดนนะครับ อย่าให้มี โอกาสปุ๋ยมันจืดนะครับกะว่าปุ๋ยมันจืดก็ใส่อีกนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับผมใส่แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆแต่ว่าบ่มีฝนนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ผมจะออกมา ตัดหญ้าให้งัวผมนะพี่น้องอันนี้รอครับ นี่ครับตัดเรียบร้อยก็เหลือแต่เอาใส่ล้อนะครับ ไปให้งัวกินนะครับนี่งัวครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับนี่ครับ